จะเป็นอย่างไร ถ้าหาก subaru ไม่ได้ตะโกนเรียกไรฮาร์ดให้มาช่วยในตอนที่ถูกนักเลงสามคนปล้นในช่วงต้นเรื่อง subaru จะจัดการนักเลงสามคนนั้นได้ไหม และจะเอาเหรียญตราที่แสดงถึงผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าชิงตำแหน่งกษัตริย์ลำดับที่ สี่สิบสอง แห่งอาณาจักรลูกูนิก้ากลับมาให้เอมิเลียได้หรือไม่ ทั้งจะรอดพ้นจากเงื้อมือของเอลซ่าได้หรือไม่ และนี่คือเรื่องราวของ AyamatsuIF ชื่อแบบภาษาอังกฤษ Pride Ruse ถ้าเป็นแบบภาษาไทย เส้นทางแห่งความเย่อหยิ่งของ subaru เนื้อเรื่องของ Pride Ruse เริ่มจาก subaru พบกับนักเลงสามคนที่จะมาปล้น ถ้าในเนื้อเรื่องหลักในการตายครั้งที่สามของ subaru จะเรียกไรฮาร์ดมาช่วย แต่ใน Pride Ruse นี้ subaru ไม่เคยเรียกให้ใครมาช่วยเลย และจบด้วยการถูกเอลซ่าฆ่าถึง แปดสิบแปด ครั้ง ในครั้งที่ แปดสิบเก้า subaru ได้เกิดบ้าคลั่งฆ่านักเลงสามคนนั้น หลังจากฆ่าพวกนักเลงเสร็จ subaru ก็ต้องหาทางช่วยซาเทล่า ซึ่งในตอนนั้น subaru ยังไม่รู้จักชื่อเอมิเลีย subaru ไปที่สลัมและตะโกนขอความช่วยเหลือจากการ์ด โดย subaru คิดว่าการ์ดพวกนั้นจะช่วยหยุดเอลซ่าได้ แต่การ์ดพวกนั้นเกือบถูกเอลซ่าฆ่า ทันใดนั้นไลฮาร์ดก็ได้ปรากฏตัว ไลฮาร์ดจัดการกับเอลซ่าได้ในดาบเดียวเหมือนกับในเนื้อเรื่องหลัก นั่นทำให้ subaru เกิดความอิจฉาและเกลียดไลฮาร์ดตั้งแต่แรกพบ เพราะไลฮาร์ดสามารถจัดการเอลซ่าได้ในทีเดียว ในขณะที่ subaru ได้พยายามและตายอย่างไร้ประโยชน์ถึง แปดสิบแปด ครั้ง subaru พบว่าเอลซ่ายังไม่ตาย subaru จึงเข้าไปช่วยเอลซ่า นั่นทำให้เอลซ่าติดหนี้บุญคุณ subaru ผ่านไปหนึ่งเดือนหลังจากที่ subaru ได้ช่วยเอลซ่า ตอนนี้ subaru ได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกของลัทธิแม่มด subaru ได้พบว่าชื่อของซาเทล่าที่เขารู้จักแท้จริงแล้วชื่อเอมิเลีย ผ่านใบประกาศการชิงตำแหน่งกษัตริย์ ในจังหวะนั้นเบทูเกสได้ขอความช่วยเหลือให้ subaru ช่วยจัดการเอมิเลีย subaru ถามเบทูเกสว่าทำไมต้องฆ่าเอมิเลีย เบทูเกสได้บอกว่าเพื่อใช้เป็นภาชนะให้กับแม่มด ในตอนนั้นเอง subaru ต้องการที่จะฆ่าเบทูเกสทันที นั่นทำให้ subaru ต้องตายจากการพยายามฆ่าเบทูเกสถึง สี่ร้อย ครั้ง ด้วยความช่วยเหลือของน้องสาวของเอลซ่า เมลี หลังจากนั้น subaru ก็ได้ฆ่าเหล่าบาทหลวงแห่งบาปด้วยความพยายามมากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง subaru ได้ฆ่าด้วยความช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยจากเอลซ่าแล้วก็คนอื่นๆ ทั้งหมดที่ subaru ฆ่าเหล่าบาทหลวงแห่งบาปเพื่อเอมิเลีย เพราะ subaru ได้ทำข้อตกลงกับลอสวานว่าจะทำงานเบื้องหลังภายใต้เงาเพื่อให้เอมิเลียได้เป็นกษัตริย์ เหตุการณ์หลังจากนั้นครูซได้มาเผชิญหน้ากับวานขาว แต่ทว่าครั้งนี้ subaru ไม่ได้อยู่ด้วย ทำให้ครูซได้ตาย และถูกกลืนกินความทรงจำพร้อมไปกับคนอื่นๆ subaru ได้พบกับฟิลิกที่ขังตัวเองอยู่ในกรงขัง ฟิลิกลืมเรื่องทั้งหมดของครูซ แต่ลึกๆในใจของฟิลิก บางอย่างของฟิลิกได้ขาดหายไป และนั่นทำให้ฟิลิกดำดิ่งมีอาการซึมเศร้าอย่างรุนแรง subaru เมื่อรู้ว่าฟิลิกลืมครูซ จึงใช้ช่องว่างนั้นบอกฟิลิกว่าเป็นนายของฟิลิกที่ฟิลิกลืมไป ด้วยความที่ฟิลิกหมดหวังไร้ที่พึ่งพา จึงเชื่อ subaru และทำตามคำสั่ง subaru สั่งให้ฆ่าจูลิอุส ด้วยการให้ฟิลิกซ์วางยาพิษใส่จูลิอุส หลังจากนั้น subaru ได้เผาเมืองหลวงของลูกูนิกา subaru ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ subaru ตั้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกของลัทธิแม่มด เมลี่ ฟิลิก และทุกคนที่เป็นเบี้ยของ subaru ในขณะที่ subaru ได้อุ้มร่างของเมลีไว้ในมือที่ล้อมไปด้วยไฟไหม้ที่โหมไหม้ไปทั่วทั้งเมืองนั้น ไรฮาร์ดได้ปรากฏตัว subaru ได้กล่าวว่า subaru ได้เห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังของไรฮาร์ด ไรฮาร์ดตอบกลับมาว่า เขาไม่คิดมาก่อนว่าจะเกลียดใครเลย แต่ตอนนี้เขาเกลียด subaru subaru กล่าวว่ามันเป็นความผิดของไรฮาร์ดที่ทำให้ subaru ต้องทำแบบนี้ subaru รู้ตัวดีว่าตนนั้นไม่สามารถเอาชนะไรฮาร์ดได้ แต่สามารถทำลายสิ่งที่ไรฮาร์ดมีได้ นั่นก็คือการเป็นอัศวินของไรฮาร์ด ด้วยการเผาเมืองหลวงที่ไรฮาร์ดได้สาบานตนว่าจะปกป้องเมืองนี้ด้วยชีวิต นั่นทำให้ subaru ต้องตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึง หนึ่งแสน ครั้ง เพื่อให้แผนนี้ได้สำเร็จลุล่วง ในขณะที่ไรฮาร์ดจะฆ่า subaru นั่นเอง เอลซ่าก็ได้เข้ามาขวาง จากนั้นการต่อสู้ของเอลซ่าและไรฮาร์ดได้เริ่มขึ้น จังหวะนั้นเอง subaru เห็นช่องทางหลบหนีออกมาได้ แต่ต้องมาเจอกับเอมิเลียและพัก นั่นทำให้ subaru และเอมิเลียได้มีช่วงสั้นๆได้คุยกัน subaru ได้เริ่มแนะนำตัวเองว่าตนเป็นบาทหลวงแห่งความเย่อหยิ่ง จังหวะนั้นเองพักได้ยิงเวทน้ำแข็งใส่ subaru เอมิเลียได้เข้ามาใกล้ subaru ที่ล้มลงไป ทันใดนั้น subaru ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันรักเธอนะ subaru ได้ทำให้ตัวเองเป็นวายร้ายแห่งความโกลาหลทั้งหมดนี้ เพื่อให้เอมิเลียฆ่า เพื่อให้เอมิเลียเป็นฮีโร่ที่ปกป้องเมืองนี้ เพื่อที่จะให้เอมิเลียชนะการเลือกตั้งเป็นกษัตริย์ เพื่อยกความดีความชอบทั้งหมดให้เอมิเลีย คำสุดท้ายที่ subaru กล่าวโดยตรงไปถึงเอมิเลียก็คือ ฉันรักเธอ และนั่นทำให้ subaru ไม่กลับมาจากความตายอีก ตอนนี้ subaru ไปยังโลกที่ปกคลุมไปด้วยความมืด มีพระจันทร์สีเลือดเต็มไปหมด จากนั้น subaru ก็ได้ยิน ได้ยินเสียงของแม่มดแห่งความริษยา ซาเทรา ที่ subaru ไม่ได้กลับมาจากความตายครั้งนี้เพราะว่า subaru พอใจกับการตายครั้งนี้ของเขาแล้ว และ subaru ก็ได้อยู่กับซาเทราไปชั่วนิรันดร์ ทั้งนี้ผมเซอร์อเล็ก Seiywnick จันทร์อังคารพุธ ผู้รักในเรื่องราวของเนื้อเรื่องที่ปวดตับ ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบด้วยครับ คุณว่ารูทนี้ subaru ship กับเอลซ่าที่สุดแล้วหรือเปล่านะ?